เจอเห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน ดอกเล็กๆกำลังสวยเลย เนี่ยค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย นี่อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน นี่ เห็นไหมกำลังสวยเลย อืมกำลังสวยๆเลยค่ะ ขาอ่อนๆ สองดอก โพดโพค่ะทุกคน เห็ดน้ำหมาก ดอกงามๆสองดอก สามดอก สี่ดอกค่ะ ห้าดอก ดอกหนึ่ง สวยเลยเนาะ อันนี้พี่เล็กไม่กินนะคะ อันนี้เห็ดอันนี้พี่เล็กไม่เคยเก็บนะ แล้วก็ไม่เคยกินนะคะ อันนี้ ว้าวนี่ค่ะทุกคน เจอเห็ดผึ้งขาลายอีกแล้ว โอ้ยหมวกแก่แล้ว โอ้ขาแข็งอยู่ เอาขาไปค่ะ เอาขาไป หมวกไม่ได้ละ หมวกเขานิ่มแล้ว เดี๋ยว อ่ะ เอาหมวกไว้ หมวกไว้นี่ ไว้ให้เขาเป็นเชื้อต่อค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน นี่ สวยมาก นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขาลายนะคะ อันนี้ อืม นี่ดอกหนึ่งค่ะทุกคน เจออีกดอกหนึ่งแล้ว เห็ดผึ้งขาลายค่ะ สวยมาก ดู อืม นี่ค่ะ สวยงาม เดี๋ยวส่องดูก่อนมีอีกไหม นี่อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน นี่ กำลังจะเดินผ่านเลยเมื่อกี้ นี่ค่ะ กำลังขึ้น เห็ดผึ้งขาลาย ดอกตะมุตะมิ สวยเลย ตรงนี้ ตรงนี้ดงเห็ดมันปูที่พี่เล็กเจอเมื่อวานนะคะ นู่น ฝั่งนู้นด้วย เต็มเลย อ๋อ เห็ดผึ้งแม่มด ดอกยังใหญ่เลย แต่ว่าแก่แล้วค่ะทุกคน แก่แล้ว ทิ้งไว้นี่แหละ เป็นเชื้อปีหน้าไป อันนั้นเห็ดอะไร โอ้ เห็ดไข่มุกแล้วค่ะทุกคน อันนี้เห็ดไข่มุกค่ะวันนี้เจอแต่เห็ดไข่มุกเลย ส่วนอันนี้อันเล็กๆอันนี้เห็ดม่วงนะคะอันนี้ เห็ดม่วง นี่ อันนี้กินได้นะคะทุกคนอันนี้เห็ดอันนี้กินได้นะคะอันนี้เขาโตแล้วดอกเล็กๆเขาจะเป็นสีม่วง นี่เห็นไหม เนี่ยค่ะดอกเล็กๆเขา โอ้ เห็ดน้ำหมากค่ะทุกคน วันนี้ก็เจอเห็ดน้ำหมากก็เยอะเยอะนะแต่ไม่ไม่เก็บนะคะ เห็ดผึ้งแม่มดอีกแล้วค่ะทุกคน ไม่ทันอีกแล้ว โอ้ยเห็ดไข่มุกค่ะทุกคน อืม เห็ดไข่มุกอีกแล้วโอ้นั่นเห็ดผึ้งขาลายค่ะ เดี๋ยว นี่ นี่ค่ะ อ๋อนี่ ดอกเล็กดอกหนึ่งเอาไว้ก่อน เอาแต่ เอาแต่ดอก ที่พอเก็บได้นะคะเดี๋ยวดอกอันนี้อันเล็กๆนี่เอาไว้ก่อน เดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บ สวยเลยนะ นี่ค่ะทุกคน นี่ได้หลายดอกแล้วนะเนี่ย เห็ดน้ำหมากนี่ก็เยอะเยอะสุดยอดหนึ่งดอกสองดอก นู่นนี่ครับสามดอก อันนี้เห็ดเหลือง นั่นอีกดอกหนึ่งค่ะ สีสวยๆอ่าวันนี้หมานแต่เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน ดอกอ่อนๆสวยๆเลย ก็ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ เจอเห็ดผึ้งแม่มดค่ะทุกคน เห็ดผึ้งแม่มดนี่ ดอกยังสวยเลย เนี่ยค่ะ ดอกหนึ่ง ใช่ไหม โอ้ อันนี้เห็ดไข่มุกค่ะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะ ส่งอีกก่อนมีไหม โอ้ อันนี้เห็ดไข่มุกอีกแล้วค่ะทุกคนนี่ โอ้เห็ดไข่มุกอีกแล้วค่ะทุกคน นี่สองดอกอันนี้อะไรนะ เห็ดอะไร โอ้เห็ดอะไรไม่รู้ คือเห็ดผึ้งขาลายค่ะ ดอกเล็กๆตะมุตะมิดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขาลาย อ่ะ อันนี้อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน เห็ดผึ้งขาลายโอ้นั่นอีกดอกหนึ่งสองดอก เห็ดผึ้งขาลายกำลังขึ้นเลยนะนี่ สองดอกมีอีกไหม นี่ค่ะ สวยๆเลย มองยากนิดนึงเขากำลังเกิดน่ะดอกเล็กๆอะค่ะทุกคน โอ้ยดูทุกคน อีเห็ด เห็ด เห็ดใน เห็ดหน้าเล นี่เล็กไม่เอานะคะ จะไปดูเฉยๆ กำลังสวยเลยค่ะทุกคน นั่นอีกดอกหนึ่งทุกคน นี่ นี่ค่ะ นี่ สวยนะ โอ้นั่นอีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง มีอีกไหมเดี๋ยวส่งก่อน นี่ค่ะทุกคน แสดงว่าเห็ดผึ้งขาลายกำลังขึ้นนั่นเนี่ยดอกตะปุตะปินี่ แล้วตัดขาค่ะนี่ค่ะทุกคน ตัดขาแล้ว ตอนแรกพี่เล็กว่าจะ เอ่อ กำลังจะออกแล้วนะคะกำลังจะออกจากป่าแล้วนะเพราะว่า คิดว่าคงไม่มีแล้วแหละ อันนี้ขาออกนะคะ เดินวกไปวนมาก็ นี่ได้แกงหนึ่งอยู่เนาะ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเอ่อแม่มดดอกหนึ่งค่ะส่วนที่เหลือก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายค่ะกำลังออกเลย สวยๆค่ะทุกคนดู